ก็สวัสดีครับ วันนี้มาเฉลย ข้อสอบเก่านะครับ เป็นข้อสอบเก่าของ เตรียมวิศวะปวช ปี 1นะครับ final มาดูกันแล้วสำหรับใครที่จะใช้ในการสอบเข้ามหาลัย หรือสำหรับน้องๆม.5 ก็สามารถไปดูได้นะครับ ถ้า คลิปนี้เป็นประโยชน์ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ไปด้วยนะครับ ลองดูกันครับสำหรับข้อนี้เป็นอีกหนึ่งข้อที่น่าสนใจ ข้อนี้ rate คะแนนความยากอยู่ที่ประมาณ8 point นะครับสำหรับ เตรียมวิศวะ มาดูกันครับเขาบอกว่า sin 70 บวก sin 20 นะครับส่วน 2 วงเล็บ cos 70 ลบ cos 20 บวกกับ tan 25 องศาส่วนด้วย 1 บวก tan กำลัง 2 25 นะครับจงทำให้อยู่ในรูปอย่างง่าย การทำให้อยู่ในรูปอย่างง่ายนี้ก็คือต้องง่ายที่สุด หรือหาคำตอบได้ก็หา นะครับ มาเริ่มกัน เราต้องวางแผนกันสักนิดนึงครับ มันมี sin 70 sin 20 cos 70 cos 20 เฮ้ย เราเปลี่ยนให้มันเป็น 70 หมดเลยดีไหม พี่ชัดผมเปลี่ยนเป็น 20 ได้ไหมได้ครับได้ครับ เพราะนั้นพี่ขอเปลี่ยนเป็น 70 แล้วกันเนาะเพราะนั้นมันจะมีหลักการอยู่ครับที่เขาบอกว่า co-function ครับพี่ชัดเขียนเอาไว้แล้วนี่หว่าเมื่อวาน นะเฉลยน้องๆ มาดูครับอาจจะเขียนให้ละเอียดอีกนิดนึง หลักการ co-function นะลูก หลักการ co-function เขาบอกว่า sin a นะครับจะเท่ากับ cos b ก็ต่อเมื่อครับ a บวก b ตรงนี้ต้องรวมกันแล้วได้เท่ากับ 90 องศา อย่างเช่นพี่ชัดยกตัวอย่างให้ดูครับ sin 30 จะมีค่าเท่ากับอะไรลูก cos 60 นี่ครับ sin a ของ cos b a กับ b รวมกันได้เท่าไหร่พอดีครับ 90ไหม90 แล้วเชื่อป่ะมันเข้ากัน sin 30 จำได้ไหมครับคือ1ส่วน2 cos 60 ก็คือ1ส่วน2เหมือนกันครับ เห็นยังว่ามันเท่ากันเพราะฉะนั้นเราเปลี่ยนฟังก์ชันได้ นะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ใช้สมบัติตรีโกณนิดๆหน่อยๆเท่านั้นเองนะครับเอาล่ะเพราะฉะนั้นพี่ชัดจะ co-function ตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้ให้มันเป็นมุม70นะครับเพราะฉะนั้นเราจะ co f เราจะเรียกกันว่า co f ก็แล้วกันนะ ตัวนี้ก็ co f ครับ โอเคป่ะ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ครับ sin 70 บวกกับอะไรลูก sin 20 เปลี่ยนเป็น cos 70 ครับ สวยงามยังสวยงามแล้วนะส่วนด้วย2ตรงนี้ครับ cos 70 เหมือนเดิม ลบกับ cos 70 co-function ก็กลายเป็น sin มุม 20 ก็ถูกเปลี่ยนเป็น 70 ตรงนี้เหมือนเดิมครับ ขอคิดทีละก้อนได้ไหมเราคิดทีละก้อนดีกว่าเนาะคิดทีละก้อนดีกว่าจะได้ไม่งงประมาณนี้ ทันไหมครับ เฮ้ย เราเห็นอะไรบางอย่างปะ เห็นอะไรบางอย่างปะ sin หน้าบวกหลัง หน้าลบหลังหน้าบวกหลังหน้าลบหลัง ใช้อะไรได้ครับ นี่ไง หน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองเท่ากับหน้าลบหลังคูณกับ หน้าบวกหลังนี่ไงครับหน้าบวกหลังหน้าลบหลังคูณกันอยู่ไหมลูก คูณกันอยู่เนาะเพราะฉะนั้น <coughs> พี่ชัดมองเลยนะ มองเลยนะมองตัวนี้เป็นหน้าครับ มองตัวนี้เป็นหลังครับเพราะไม่งั้นมันจะได้ไม่ติดลบโอเคป่ะโอเคส่วน2ตัวนี้เป็นค่าคงที่พี่ชัดขออนุญาตดึงออกนะลูก ดึงออกมาก็คือ1ส่วน2ครับ ข้างบนครับหน้าบวกหลังหน้าลบหลังเลยกลายเป็น cos กำลังสอง70ลบ ไซน์กำลังสอง70ทันปะ เฮ้ย cos กำลังสอง a ลบไซน์กำลังสอง a เมื่อวานใครที่ดูคลิปพี่ชัดแล้วจะต้องทำได้แล้วครับจะต้องจำสูตรนี้ได้แล้ว จำได้ไหม จำได้ไหม cos กำลังสอง a ลบไซน์กำลังสอง a ได้อะไรลูก ได้ cos 2a ครับขอบคุณมากครับโอเคครับมาดูครับตรงนี้ก็คือ cos 2เท่านะครับจะเท่ากับอะไรเอ่ย cos กำลัง 2a ลบ ไซน์กำลัง2 2a แค่นี้เองเพราะนั้นเราก็จะยุบไอ้ก้อนนี้ถูกต้องไหมลูก ให้กลายเป็น cos 2เท่าครับ จบ เอาละเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เลยได้เป็น1ส่วน2อะไรลูก cos พี่ไม่ใส่วงเล็บแล้วนะ cos เฮ้ย a ของเราทำยังไงให้ได้70เหมือนเดิมครับพอพี่ชัดดึง2ออกมาปุ๊บตรงนี้ก็คือเท่าไหร่เอ่ย70ทันปะ เนี่ย cos 2a cos 2a ทันนะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เลยกลายเป็น1ส่วน2 cos 140องศาปาด cos 140พี่ชัดมุม140หนูไม่เคยเรียนเลยเอาใจเย็นๆครับ เพราะนั้น1ส่วน2ครับ cos 140อยู่ตรงไหนลูก cos 140อยู่ quadrant ที่2ถูกต้องไหมครับชัดวาดให้ดู อ่ะ ในวงกลม1หน่วยของเรานะลูก140อยู่ตรงนี้ถูกต้องไหมครับประมาณนี้ประมาณนี้ ประมาณนี้ ตรงนี้คือตำแหน่ง140แต่เวลาเราใช้ลูกเราจะใช้เป็นพายลบเซตาถูกต้องไหมครับเวลาเราใช้เนี่ยเรานับขึ้นมาถูกต้องไหมลูก เรานับขึ้นมาครับมุมที่เราใช้จริงๆก็คือมุมเซตาตัวนี้ เพราะฉะนั้นตรงนี้140ตรงนี้เป็นเท่าไหร่ครับ ตรงนี้เป็นเท่าไหร่ครับ ในเมื่อตรงนี้180 180ลบ140เหลือ40ลูกหรือถ้าเกิดใครไม่ทันเนี่ยจะเขียนเต็มๆให้ดูมันจะได้แบบนี้ครับมันจะกลายเป็น cos ของ180ลบอะไรลูกลบ40องศาครับเห็นปะเห็นปะนี่ไงเท่ากับ140เหมือนเดิมยัง เท่ายังเท่าแล้วแล้วจำคุณสมบัติได้ไหมเอ่ย จำได้ไหมเอ่ยว่า cos นะครับของ180ลบเซตามีค่าเท่ากับ ลบ cos เซตาครับ โอเคปะเพราะถ้ามันเป็นตระกูล cos เนี่ยอยู่ใน quadrant ที่2เนี่ยมันจะมีค่าติดลบแต่ค่าที่มันเป็นบวกก็คือของใครลูกของไซน์กับ sec ครับ หันปะ หันปะ หันนะนี่ไงนี่ไงนี่ไง ไซน์ตา cos หมายความว่า quadrant ที่1เป็นบวกทั้งหมด หมายความว่า quadrant ที่2เนี่ยไซน์เป็นบวกกับส่วนกลับส่วนกลับของใครก็คือ sec ถูกต้องไหมครับ ต่อไป quadrant ที่3 tan เป็นบวกนะครับส่วนกลับด้วย quadrant ที่4 cos เป็นบวกรวมส่วนกลับด้วย ตามทันแล้วนะเพราะฉะนั้นตรงนี้ครับ1ส่วน2 cos 180ลบ40หมายความว่ามันเหลืออะไรลูก เหลืออะไรลูกโหนี่เขียนละเอียดมากเลย1ส่วน2ลบ cos 40องศาครับ เพราะนั้นลบพี่ชัดดึงออกมาข้างหน้าเลยครับโอ้โหละเอียดไหมลูกละเอียดพอไหมลูกลบ1ส่วน2 cos 40จบแล้วครับ จบแล้วครับ คาไว้แบบนี้ก่อนได้ไหม คาไว้แบบนี้ก่อนได้ไหมอ่ะเพราะนั้นพี่ชัดมองตรงนี้เป็นสมการที่1เรียบร้อยครับ ผ่านไปแล้วครับ <coughs> ต่อไปเราไปคิด ก้อนที่2ลูกก้อนที่เป็นแทน25ส่วนด้วย1บวกแทนกำลัง2 25องศาเฮ้ยข้อนี้ก็คุณสมบัติอีกแล้ว ข้อนี้ก็ต้องแม่นคุณสมบัติอีกแล้วครับ อ่ะ step ที่1ผ่านไปแล้ว ฉันขอเขียนตรงนี้เป็น step ที่1หน่อย มันจะได้ดูดีหน่อย เวลาทำงานให้เรียบร้อยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับน้องๆปวชปตรีก็มาดูได้นะ คนที่กำลังจะสอบม.6 ก็ดูได้นะครับ เพราะมันอยู่ในเรื่องของฟังก์ชันตรีโกณมิติม.5 แต่พอดีว่าน้องๆปวชเนี่ยเขาต้องเรียนก่อนอยู่ใน final ของเทอม1นะครับแล้วนี่ก็เป็นแนวข้อสอบเก่า อ่ะมาดูกันครับใน step ที่2ลูก step ที่2ของเรา โจทย์บอกว่า tan 25ส่วนด้วย1บวก tan กำลัง2 25จากโจทย์ tan 25องศา ใช่ไหม ส่วนด้วย1บวกกับ tan กำลัง2 25องศาเฮ้ยทำไง ทำไงดีอันนี้ ทำไงดี คุณไหมครับ คุณไหมครับ พี่ชัดขออนุญาตเอา2ส่วน2คูณได้ไหมครับ เพราะนั้น step ต่อไปครับพี่ชัดคูณด้วย2ส่วน2ลูก2ส่วน2คูณปุ๊บพี่ชัดก๊อปปี้นะ ก๊อปปี้มาวางเลยนะ ขออนุญาตนะครับ เฮ้ย ข้างบนกลายเป็นอะไรครับเนี่ย2 tan A ป่ะ ถ้าพี่ชัดมองอ่ะมันคือ2คูณอยู่กับ tan 25ถูกต้องไหมครับ แล้วข้างล่างอ่ะ ข้างล่างก็คือ1บวก tan กำลัง2 25เฮ้ยมันคุ้นๆไหมอะมันมีอยู่สูตรหนึ่งอ่ะ มันมีอยู่สูตรหนึ่งอ่ะคราวนี้พี่ชัดขออนุญาตเอา2ตัวนี้เข้ามานะครับพอ2ตัวนี้เข้ามาปุ๊บตรงนี้เหลือเลขอะไรลูก เลข1ตามทันไหมเอ่ย นี่ไงเอา2คูณกลับเข้ามามันก็ได้2ส่วน2เหมือนเดิมแต่ขอ2ขยับไปอยู่ตรงนี้แล้วเราสังเกตอะไรบางอย่างครับ โอ้โห เหมือนใครลูก มีใครตอบได้ไหมครับใครตอบได้พิมพ์มาหน่อย เหมือนใครครับตรงนี้เหมือน ไซน์ของมุม2เท่าครับ มันก็คือ ไซน์ 2a ไซน์ 2a ก็มีอยู่ประมาณสัก2สูตรเนาะ 2-3 สูตรหลักๆนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คือ2 tan a ส่วนด้วยครับ1บวก tan กำลัง 2a ลูก เหมือนยัง เหมือนยังเพราะนั้นพี่ชัดขอยุบก้อนนี้เป็นไซน์ 2a นะครับ เอาล่ะเพราะนั้น1ส่วน2ของเราก็คาไว้เหมือนเดิมลูกก้อนนี้ทั้งก้อนเลยครับก้อนนี้ทั้งก้อนเลยครับก็มองเป็น ไซน์ 2a a คือ25เนาะเพราะฉะนั้นก็คือ2คูณกับ25ครับ ว้าว โอเคปะเพราะนั้นตรงนี้ก็เลยกลายเป็น1ส่วน2ไซน์50อ้าว อ้าว ไม่เห็นเหมือนกันเลยไปต่อไม่ได้แล้วไปต่อไม่ได้แล้วเฮ้ยเราก็ไปปรับตรงนี้ได้ปะ ตรงนี้เพชรมองเป็นสมการที่2มองเป็นสมการที่2เราจะปรับตรงนี้ก็ได้ครับหรือเราจะปรับตรงนี้ก็ได้ถ้าปรับตรงนี้ปุ๊บก็ co-function กลายเป็น cos 40ได้ไหมเอาล่ะเพราะฉะนั้นพี่ชัดขอ co-function ตรงนี้เลยนะ อ่ะเพราะนั้น ตรงนี้นะครับพี่ชัดก็ขอมองเป็น co-function นะลูก co-function ครับเพราะนั้น co-function ปุ๊บได้อะไรเอ่ยได้เป็น1ส่วน2จากไซน์เปลี่ยนเป็น cos และถ้ามัน50มุม co ก็ต้อง40เพราะรวมกันแล้วต้องได้90ครับ อุ้ย เหมือนกันไหม เหมือนกันไหม โจทย์ต้องการอะไรจากเราครับ มาแล้วครับอ่ะขอมองอันนี้เป็นสมการที่2ไปเลย จบแล้วลูก ดังนั้นครับ โจทย์ต้องการ2ก้อนนี้บวกกันครับก็คือ ก้อนแรกครับได้ลบ1ส่วน2 cos 40บวกกับ1ส่วน2 cos 40คำตอบยิ้มไหมลูก ยิ้มไหมลูกได้0ครับ ตามทันปะ มีตรงไหนไม่ละเอียดบอกพี่นะ อ่ะ ก็ประมาณนี้ครับ ประมาณนี้ ก็ฝากน้องๆนะครับไปพยายามฝึกทำนะครับ สำหรับน้องๆปวชด้วยนะ น้องๆปวชที่กำลังจะสอบอยู่ประมาณต้นเดือนแล้วก็สำหรับพี่ๆม.5 พี่ๆม.6 ที่จะเอาไปใช้สอบมาดูได้นะครับ ก็ยังไงก็เป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะครับเดี๋ยวก็จะพยายามมาลงแนวข้อสอบให้สัก ทุกๆวันถ้าเป็นไปได้นะเพราะตอนนี้ก็สอนเยอะมากเต็ม7วันเลย นะครับยังไงก็ฝากด้วย นะมีอะไรก็คอมเมนต์มาทักมาแล้วกัน นะครับไปแล้วครับน้องๆ สวัสดีครับ